น้านารีสวัสดีค่ะ คลิปนี้มีสูตรข้าวเกรียบเผือกมาฝากค่ะ หอมเนื้อเผือกฟูกรอบอร่อย ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ พริกไทยดำครึ่งช้อนชา กระเทียมสี่กลีบ เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะ ตำรวมกันให้ละเอียดค่ะ ตักใส่ภาชนะที่จะใช้ผสมแป้ง ใส่น้ำตาลทรายลงไป เจ็ดช้อนโต๊ะ รอไว้ได้เลย ต้มเนื้อเผือก ห้าร้อยห้าสิบ กรัม ต้มให้สุกจนเกือบจะเละเลยค่ะ ปิดไฟแล้วก็ตักเนื้อเผือกใส่ลงบนน้ำตาลทรายแล้วก็สามเกลอที่เตรียมเอาไว้ บดให้ละเอียดค่ะ แล้วก็คลุกให้เข้ากับส่วนผสม ต่อไปก็ให้ใส่แป้งมันลงไป เจ็ดร้อย กรัม รีบคลุกแป้งมันให้เข้ากับเนื้อเผือก ตอนนี้เนื้อเผือกร้อนมากนะคะ ให้ใช้ช้อนคลุกไปก่อน พอความร้อนลดลงก็ใช้มือนวดเลยค่ะ ใช้น้ำต้มเผือกเติมลงไปนวดแป้งทีละน้อย ถ้าน้ำเริ่มเย็นลง ให้นำไปต้มใหม่ให้ร้อนก่อนที่จะนำมานวดแป้งค่ะ นวดให้เผือกเข้าเป็นเนื้อเดียวกับแป้งจนปั้นเป็นก้อนได้ นวดแป้งเสร็จแล้วให้หยิบแป้งขึ้นมาเป็นก้อนค่ะ ให้คลึงเป็นแท่งยาว ความยาวก็กะให้เหมาะกับซึ้งที่จะใช้นึ่ง แล้วก็ห่อด้วยใบตอง จะห่อได้เก้าก้อน ขั้นตอนต่อไปให้นำไปวางเรียงบนซึ้ง ใช้เวลานึ่ง ห้าสิบ นาทีค่ะ แป้งข้าวเกรียบก็จะสุก นึ่งสุกแล้วพักให้เย็นก่อนนะคะ แล้วค่อยแกะใบตองออก ใบตองที่ใช้ห่อนี่ควรจะเป็นใบตองที่ใบแก่หน่อยนะคะ เวลาแกะจะได้แกะออกง่าย และจะมีกลิ่นหอมของใบตองด้วยค่ะ แกะใบตองออกหมดแล้วก็ให้นำไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาไว้หนึ่งคืนนะคะ หลังจากแช่ตู้เย็นไว้หนึ่งคืนจะทำให้แป้งข้าวเกรียบแข็งตัวขึ้น พร้อมที่จะนำไปหั่นเป็นแผ่นบาง แป้งข้าวเกรียบแข็งตัวเวลาหั่นก็จะหั่นได้ง่ายค่ะ ได้กลิ่นหอมของเผือกมากเลยนะคะ ต่อไปก็นำไปจัดเรียงใส่ถาดตากแดดเอาไว้ สองถึงสาม แดดค่ะ ตากจนแผ่นข้าวเกรียบแห้งสนิทค่ะ จะเก็บไว้ได้นาน แผ่นข้าวเกรียบที่ตากจนแห้งสนิทเวลานำไปทอดจะฟูกรอบดีมากไม่อมน้ำมันด้วยค่ะ พอฟูขึ้นมาให้รีบตักขึ้นเลย ใช้ไฟกลางๆค่อนอ่อนควบคุมไฟให้สม่ำเสมอนะคะ แค่นี้ก็จะได้ข้าวเกรียบเผือกที่เป็นเนื้อเผือกจริงๆ ถ้าได้ชิมจะบอกได้เลยว่านี่แหละข้าวเกรียบเผือก จะหอมเผือกมากเพราะใส่เนื้อเผือกไปแน่นๆเลย หอมฟูกรอบอร่อยมากค่ะ ลองเอาไปทำดูนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ